สวัสดีครับ ในส่วนของคลิปนี้จะทำการนะฮะหาอัดป้อมอินุยาฉะนะครับ ในการอัดป้อมทั้งทีต้องหาแบบว่าเอาดุๆไปเลยนะครับ ก็หาที่มันเป็นเอ่อ level max ไปเลยนะครับ มา ยังไม่เจอนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็ไม่มีอินุยาฉะนะ ก็เลยมีความจังไรที่จะทำมัน นี่ไง นี่ไงเกือบแล้วเกือบรีหนีแล้วครับ นี่แหละนะฮะ โอ้โห ทีมนี้โคตรดุเลยครับ max หลายตัวเลยนะครับ อ่า มาดูกันนะครับ คือไม่ต้องมาเปรียบเทียบกับทีมเรานะครับ ทีมเราเทียบเขาไม่ได้แน่นอนนะครับ มานะครับ step อัดป้อมเหมือนเดิมครับ ปล่อยตัวทีม A ให้หมดนะครับ แล้วก็ทำการพัดไปเลย โอ้โห ทีมผมจะตายหมดแล้วอะพัดไปเลยครับ แล้วก็ลงน้ำแข็งครับ ลงน้ำแข็งไปนะฮะ แล้วก็ตามใจเราเลยนะครับ พยายามอย่ากด auto นะครับ เพราะว่าจังหวะใช้ขีปนาวุธเราจะได้ใช้แบบตรงกับจังหวะที่บอทมันไม่กดไอเทมอมตะนะครับ นี่ครับ จะโหดมาจากไหนถ้าเกิดว่าเรามาตีอยู่หน้าป้อมเนี่ย เราจะได้เปรียบมากๆนะครับ เพราะว่าตัวมันจะออกมาแล้วก็โดนเราตีนะครับ โอ้โห แต่ว่า เฮ้ยผมไม่เห็นหัวอินุยาฉะเลยนะ เห็นแต่เจ้าบราวน์ number สิบสาม อ้าว ผมดึงมาเป็นทีมได้ครับ แบบนี้น่าจะชนะ อื้อหือไม่สวนด้วยครับ บอทไม่หือนะครับ เรียบร้อยครับ แตกเหมือนเดิมครับ แตกเหมือนเดิมครับ โอ้โห เดี๋ยวขอไปดูเกียร์หน่อยละกันนะครับ รู้สึกว่าอัดป้อมไม่ได้ยากเย็นสักเท่าไหร่นะครับ กับการตีอินุยาฉะระดับ Max Level สองร้อยสี่สิบ ในครั้งนี้ กับทีมที่ดูไม่เป็นระบบระเบียบของผมนะครับ แต่ก็ยังชนะมาได้นะ ก็ ก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆที่กำลังเล่นเกม Line Rangers อยู่นะครับ เราอาจจะลองเล่นแบบอัดป้อมก็ได้ แบบนี้ก็สามารถเก็บชัยชนะได้ ค่อนข้างง่ายเหมือนกันนะครับ พูดพร่ำทำเพลงอะไร เดี๋ยวพาไปดูเกียร์นะครับ ก็โอ้โห ชุดพละ ถุงมือลอย โอ้โห เกียร์โหดมากครับ บ้าไปแล้วนะครับ แต่ก็แตกเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปแล้วนะครับ อาจจะไร้สาระสักนิดหนึ่งนะฮะ <laughs> ไปแล้วครับ สวัสดีครับ